นะแล้วผมก็เชื่อว่าใครก็ตามที่มีอำนาจอยู่ ในรัฐบาลหรือว่ามีอำนาจทางการเมืองมากกว่าคุณเศรษฐา
ครับ
ค่ะ
เขาคงไม่อยากเอาคอไปพาดเขียงนะฮะ
ครับ
เพราะว่าเรื่องการจะไปกู้ยืมเงินมาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ฉุกละหุก อย่าลืมว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยแค่ขาย แค่เปลี่ยนจากจำนำข้าวจาก เปลี่ยนเรื่องข้าวนิดเดียวนะ จากไปปัดเขาก็ทำอยู่แล้วคุณยิ่งลักษณ์มาเปลี่ยนนิดเดียวยังถูกยุบเลย
เรียบร้อยเลยครับเรียบร้อย
เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็ตามแต่ที่ทำให้ต้องไปเสี่ยงกับหรือว่าเอาคอไปพาดเขียงเนี่ย ผมว่าขาใหญ่ๆในพรรคเพื่อไทยหรือในสายรัฐบาลเขาคงจะไม่อยากจะเอาตัวไปเสี่ยงฮะ
ครับ
โดยเฉพาะประชาชนจำนวนมากนักวิชาการทั้งทุกแผ่นทุกแขนงออกมาค้านแต่เรื่องสำคัญที่สุดก็คือไม่มีเงินนะ
ครับ
ค่ะ
ไม่มีตัวเงินสด
ครับ
แล้ววิธีแจกก็ถ้าแจกแบบว่ามันไปเข้าตัวเองในเรื่องของเกี่ยวกับ ไอ้เงินตาไอ้สมัยใหม่ด้วยนะ
ครับไอ้
ค่ะ
เนี่ยครับเงินดิจิตอลเนี่ยแหละครับโอ
ครับมัน้ ก็ยิ่งทำให้ตีความหนักง่ายเขาอีก
ครับ ครับ
คือพูดง่ายๆถ้าแจกเงินดิจิตอลไปนี่กินน้ำก็ตายได้
ใช่ครับใช่ครับ แล้วต้องซื้อบล็อกเชนตั้งเป็นหมื่นล้านนะครับโอ้โหแล้วคุณก็ออกเงินดิจิตอลได้ตลอดเลยถึงจะหมด560,000 ล้านแล้วคุณยังออกเงินดิจิตอลได้อีกอะเละอะดิครับ
ก็ได้ไอ้ตัวเลขที่เขาบอกว่าจะมี บริษัทที่ได้ประโยชน์จากการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ย มันก็ยังไม่ชัดเจนนะว่าตกลงบริษัท ใครจะเป็นคนได้หรือใครจะได้ประโยชน์จากตรงนี้
ครับ
แล้วก็ยังมีความคิดทางฝ่ายวิชาการบอกว่าการจะเอาระบบอะไรไปควบคุมมัน
ใช่ครับ
ในเวลาแค่ไม่กี่เดือนผมว่างานนี้
อ่า
กฤษฎีกาเปิดทางออกให้รัฐบาลส่งให้กิจการเป็นคน จัดการนะก็แล้วกัน
ครับ
ตัวเองก็ไม่ต้องไปเสียไม่ต้องไปเสียไอ้รังวัดในเรื่องการ ทำไม่ได้จะแจกและไม่แจกถูกไหมฮะ
ครับ ครับครับ
ค่ะ
ก็บอกว่าผมยังแจกอยู่ตั้งใจแจกอยู่คิดจะแจกอยู่แต่ว่ากิจการบอกทำไม่ได้จะให้ทำไงอ่ะ
ก็ร้องเพลงถอยดีกว่าไม่เอาดี
อืม
ก็
กว่าครับ
ผมว่าเป็นการเต้น เป็นการเต้น เต้นรำกันมากกว่า
ฮะที่ชึ่งนะครับ
นะฮะ
ครับ
จะเล่นเป็นแบบแทงกุ้งแทงโก้แล้วก็เดินมา ก้าวถอยหนึ่งก็ ผมว่างานนี้เป็นเรื่อง การละครฮะ
การละครครับผมเห็นด้วยกับพี่เด่นเลยคือมันเต้นรำแน่เดินหน้าสามถอยสองเดินหน้าสองถอยสามก็อยู่ตรงนี้เราไม่ไปไหนละ
ค่ะ
หาทางออก
ฮะ ใช่ครับ
ตัวเลขไม่มีตัวเงินไม่มี
ครับ
ค่ะ